สวัสดีทุกคนวันนี้เรามารีวิวรถกระบะ Isuzu Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก กันเรากำลังก้าวเข้าสู่อนาคตของความแข็งแกร่งด้วยรถกระบะ Isuzu Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ได้นำมรดกอันแข็งแกร่งของตนมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ที่โดดเด่นพลังงานไฮบริดและชื่อที่มาจากตำนานนี้คือรถกระบะที่จะมาต่อกรกับ Toyota Hilux Ford Ranger และรุ่นอื่นๆ หรือไม่เรากำลังจะหาคำตอบมาเริ่มกันเลยสวัสดีทุกคนชื่อของคุณอยู่ที่นี่ Isuzu เป็นยักษ์ใหญ่เงียบๆในโลกของรถกระบะลองนึกถึง D-Max ที่ครองตลาดอย่างประเทศไทยและออสเตรเลีย สำหรับปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาได้เปิดตัว Golden Dragon ซึ่งเป็นรถระดับพรีเมียมที่ขับเคลื่อนด้วยไฮบริดที่ทั้งทนทานและโดดเด่นฉันอยู่กับรถคันนี้มาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกการขับขี่แบบออฟโรดและการขับขี่แบบผจญภัยและวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทุกอย่างกันการออกแบบห้องโดยสารการขับขี่และว่ามันคุ้มค่ากับกระแสตอบรับหรือไม่มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนดีกว่ารถ Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก นั้นน่าจับตามองมากโดยทาง Isuzu เรียกมันว่าวิวัฒนาการของรถรุ่น Dragon Max แต่พร้อมสำหรับการผลิตแล้วด้านหน้ามี กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแถบสีทองซึ่งบ่งบอกถึงชื่อรถได้เป็นอย่างดีโดยมีไฟหน้าเลดบางเฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ กระพริบเมื่อปลดล็อกฝากระโปรงมีรอยย่นที่ดูดุดันและมีช่องดักลมที่ใช้งานได้จริงเพื่อจ่ายลมให้กับระบบระบายความร้อนของรถไฮบริดนี่คือรุ่นพรีเมียมที่เรากำลังทดสอบอยู่โดยมีแผ่นกันกระแทกสีร้อนด้านนอและไฟตัดหมอกที่ใช้เป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยที่นี่ลองดูล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วสีปืนเมทัลลิกพร้อมลายสีทองงอหุ้มด้วยยางกูดีออลเทเรนรูปลักษณ์ภายนอกนั้นกว้างกว่า D-Max ด้วยซุ้มล้อที่บานออกและด้านข้างมีแผ่น ปิดสีดำและบันไดข้างที่ส่องสว่างในเวลากลางคืนสวยงามสุดๆด้านหลังประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมสปอยเลอร์ในตัวและไฟท้ายเลดสีควันบุหรี่ทอดยาวไปตามความกว้างผูกด้วยตราสัญลักษณ์มังกรทองสีทองมีความยาว ห้าจุดสี่ เมตรขนาดกลางแต่ทรงพลังและฐานล้อ สามจุดสอง เมตรเพื่อความเสถียรภายใน Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปิดเผยใหม่ Isuzu เปลี่ยนจากรถที่เน้นการใช้งานจริงไปสู่รถที่หรูหราแผงหน้าปัดโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรวดเร็วพร้อม Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และ Hotspot สี่จี ด้านล่าง คุณจะพบกับระบบควบคุมสภาพอากาศแบบกายภาพและแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบ นิ้วที่แสดงสถิติไฮบริดระบบนำทางและแม้แต่มุมมองออฟโรดแบบ สาม มิติรุ่นพรีเมียมนี้ยังมีจอแสดงผลแบบ Head Up ด้วยคมชัดและสดใสที่เก็บของอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางลึกช่องเก็บของที่ประตูแม้แต่กล่องเก็บของที่ทำความเย็นได้รุ่นพรีเมียมเพิ่มระบบ เจ บี เอ สิบสอง ลำโพงไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสาร เจ็ด สีและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ชัดใสวัสดุแผงหน้าปัดแบบสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์แม้ว่าพลาสติกบางชิ้นจะแข็งอยู่บ้างก็ตามห้องโดยสารให้ความรู้นึกพรีเมียมแต่ยังคงความแกร่งของรถบรรทุกเอาไว้ลองขับดูสิจุดเด่นของรถคือประหยัดน้ำมัน